แฟนละครเฮพรหมลิขิตตอนล่าสุดเรตติ้งทุบแหลก สำหรับละครน้ำดีทางช่อง 3 อย่างพรหมลิขิตที่นำแสดงโดยนางเอกสาวเบลล่ารานีกับพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ดำเนินเรื่องมาจนถึงตอนที่ 15 แล้วค่ะนอกจากเนื้อเรื่องจะน่าติดตามมีสาระความรู้แล้วเคมีของพระนางก็ฟินไม่แผ่วโดยเมื่อคืน 21 พฤศจิกายนเป็นตอนที่ 15 แล้วซึ่งตอนนี้แฟนละครก็ยังได้เห็นความน่ารักของคู่พระนางรัวๆแถมพ่อฤทธิ์ยังเดินหน้าจีบแม่พุดตานด้วยการทำขนมหวานให้ทานด้วยงานนี้ทำเอาเบาหวานขึ้นตากันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าพ่อฤทธิ์รุกหนักมากๆบอกเลยว่าเอาเรื่องแบบสุดๆเพราะว่าเรตติ้งตอนเมื่อคืนทุบสถิติแหลกเลยทีเดียวโดยเมื่อคืนตอนที่ 15 นั้นพรหมลิขิตกวาดเรตติ้งไปได้ถึง 7.89 จนทำสถิติเรตติ้ง new high นอกจากนี้ยังมีฉากของคุณพี่หมื่นกับแม่การะเกดอีกที่จูบปากกันแบบแนบแน่นแล้วก็ยังมีฉากทำเมนูเด็ดส้มตำอีกที่ใครเห็นเป็นต้องน้ำลายไหล จากตอนที่แล้วเรตติ้งลดพอเจอตอนล่าสุดนี้เข้าไปก็ทำเอากรี๊ดทั้งช่อง 3 เลยทีเดียวอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับทีมงานและนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ